ว้าว
คลิปนี้นะคะจะพาทุกคนไปดูภูเขาที่เต็มไปด้วยดอกป๊อปปี้สีส้มค่ะ เป็นดอกป๊อปปี้ที่ขึ้นตามธรรมชาติ และเขาก็ได้รับการ reserve หรือว่าการดูแลรักษาอย่างดีนะคะ และที่นี่ก็คือเมืองแลงคาสเตอร์ รัฐแคลิฟอร์เนียค่ะ
โห นี่แค่ภูเขาแบบว่าเริ่มแรกเองนะคะ ยังไม่ถึงเลยนะ ไปต้องไปอีกประมาณห้าไมล์ค่ะ แต่ว่าก็ได้เห็นความสวยงามของภูเขาแล้วว่าทุกคนดูดิ ดูดิ สีส้มสีเหลืองสลับกันสวยงามมากเลยนะคะเนี่ย แถวนี้เนี่ยเป็นแบบทุ่งดอกไม้ทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน บางคนก็จอดตามข้างทางนะ เพราะว่ามันก็มีที่ให้ถ่ายรูปแบบสวยๆได้โดยที่เราอาจจะไม่ต้องไปถึงจุดที่เขาเรียกว่าเป็นแบบ natural reserve เนาะ เป็นเขตอนุรักษ์ดอกไม้ป่าอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งเนี่ยคนก็เริ่มมาจอดกันแถวๆนี้แล้วแหละ สงสัยเราคงต้องหาที่จอดแถวนี้แล้วค่ะ อืม จอดข้างทางได้ทั้งหมดเลยนะ เออ เดี๋ยวดูก่อนว่า ประเด็นคือต้องหาที่จอดฝั่งโน้นนะจ๊ะ ทำยังไงถึงจะหาที่จอดฝั่งโน้นได้ จริงๆมันก็ต้องไปหาที่กลับรถเนาะ นี่นะ เดี๋ยวก่อน คือแถวเนี้ยถ่ายรูปได้หมดเลยนะ เพราะมันสวยมากเลยทุกคน
ที่นี่นะคะมีชื่อว่า Antelope Valley California Poppy Reserve ค่ะ ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของลอสแอนเจลิสนะคะ ขับไปประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงเศษๆค่ะ ประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตรก็ถึงแล้วนะคะ และภูเขาลูกนี้ทั้งลูกเลยนะคะ ที่เห็นเป็นสีส้มๆเนี่ย คือดอกป๊อปปี้ค่ะ แต่ว่าเขาจะมีสลับกับดอกไม้ป่าสีเหลืองๆที่ทุกคนเห็นก่อนหน้านี้นะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะค่อยๆเดินเข้าไปในภูเขานะคะ ก็จะเป็นภูเขาแบบไม่สูงมากราบเรียบนะคะ แล้วก็จะได้เห็นดอกป๊อปปี้ของจริงกันละทีเนี้ยนี่ค่ะ ดอกป๊อปปี้กลุ่มแรกที่เห็นเลยนะ เคยเห็นแต่เป็นดอกป๊อปปี้ของปลอมนะ อันนี้เห็นของจริงเลยค่ะ เคยสงสัยไหมคะว่าดอกป๊อปปี้เนี่ยเกี่ยวข้องอะไรกับทหารผ่านศึกนะคะ ตามที่เราได้หาข้อมูลนะคะ เขาบอกว่าดอกป๊อปปี้เนี่ยมีที่มาก็คือเป็นต้นไม้นะคะ เป็นดอกไม้ที่ขึ้นเป็นพันหนึ่งในยุโรปนะคะ แล้วก็ดอกป๊อปปี้เนี่ยจะประกอบด้วย สี่ถึงหก ใบ มีสีสันแตกต่างกันขึ้นอยู่กับพันธุ์นะคะ บางพันธุ์ก็จะมีลวดลายเป็นดอกป๊อปปี้สีแดง บางพันธุ์ก็จะเป็นสีส้มนะคะ ต่อมาเนี่ยดอกป๊อปปี้เนี่ยใช้เป็นสัญลักษณ์ของทหารผ่านศึก มาตั้งแต่ในสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะคะ หลังจากยุทธการหรือสมรภูมิในทุ่งป๊อปปี้ที่ประเทศเบลเยียมค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ดอกป๊อปปี้ก็เลยใช้เป็นสัญลักษณ์ของทหารผ่านศึกมาตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาค่ะ
ดอกไม้ป๊อปปี้แล้วก็มีดอกสีเหลืองแล้วก็มีเอ่อลาเวนเดอร์นะคะ สีเหลืองๆเนี่ยเหมือนดอกไม้ที่ไทยเลยนะ นี่ตรงนี้แบบ เป็นทุ่งเลยอ่ะดูดิ ดูดิทุกคน คือเจ้าหน้าที่อ่ะก็บอกว่าไม่อยากให้เราอ่ะเข้าไปเหยียบในต้นในดอกไม้ เพราะว่าคือ มันก็เป็นดอกไม้ที่อนุรักษ์เนาะ แต่ว่าหลายคนก็ ต้องการภาพไปลง Instagram สวยๆ ก็เป็นปัญหาที่ยังแก้ไม่ตกนะคะ นี่สวยมากเลย ตรงนี้เขาก็มีขายซุ้มผลไม้ด้วยนะ เหมือนซุ้มผลไม้ที่ไทยเลยอะ มีผลไม้เยอะมาก นี่ เราก็จะเห็นซุ้มแบบนี้ในหลายๆที่ที่ท่องเที่ยวนะ
ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมทุ่งดอกป๊อปปี้ที่เป็นทุ่งของภาคเอกชนที่เขาปลูกเอาไว้นะคะ เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวในช่วงฤดูร้อนแบบนี้นะคะ อ๋อ ลืมบอกทุกคนไปค่ะ เรามาที่นี่นะคะ ที่ทุ่งดอกป๊อปปี้เนี่ย ในช่วงประมาณเดือนเมษายนนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่กำลังเข้าสู่ฤดูร้อนนะคะ ฤดูใบไม้ผลิปลายๆประมาณนี้ ก็จะมีดอกป๊อปปี้เนี่ยเริ่มขึ้นให้เห็นแล้วค่ะ นอกจากมีดอกป๊อปปี้สวยๆให้เราได้ชมแล้วนะคะ ที่นี่เขาก็ยังมีเขาเรียกว่าเป็น
แถวนี้มีขายน้ำผึ้งด้วยอ่ะ
local market ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยนำผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นมาขายนะคะ อย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็นน้ำผึ้งป่าค่ะ
โอ้
ว้าว น่าทานมากๆเลยค่ะ และตรงนี้นี่เองค่ะก็คือเป็นทุ่งดอกป๊อปปี้ที่ปลูกโดยภาคเอกชนนะคะ แบบสวยมากๆอ่ะ
โอ้ตรงนู้นน่ะเป็นสวนเลยอะค่ะ เหมือนเป็นสวนที่เขาปลูกเนาะตรงนู้นน่ะ อุ๊ยน่าเดินไปดูมากเลยอะเขาเขียนว่าเป็น private property นะคะ ตรงนี้น่าจะมีคนมาซื้อที่ไว้แล้วก็ มาปลูกดอกไม้ แล้วก็เราก็ได้เข้าชมฟรีด้วยนะคะ ตามไปเลย นี่คือต้นป๊อปปี้ที่มันยังไม่มีดอกนะ เขียวๆเนี่ยค่ะ อืม ตรงที่มีดอกมันจะอยู่ข้างบน แล้วแล้วก็มาถึงสวนนี้แล้วค่ะทุกคน นี่ สีสวยมากเลย นี่นะ เป็นดอกป๊อปปี้แบบสีส้มสีสดมากๆเลยนะคะ แล้วนี่ก็คือเป็นสวนทั้งสวนเลย ว้าว เลิศมากๆ โห จะว่าไปตรงนี้ดอกป๊อปปี้เยอะกว่าที่เราไปตรงภูเขาอีกนะคะ แล้วตรงนู้นน่ะ สีเขียวๆอ่ะ เป็นต้นดอกป๊อปปี้ที่กำลังจะ เอ่อออกดอกนะคะ ไม่แน่ใจว่ามันออกไปหรือยัง แต่ว่าคิดว่าน่าจะกำลังออกดอก เป็นสีเขียวๆเลย สลับกับสีส้ม
บางแหล่งข้อมูลนะคะก็บอกว่าดอกป๊อปปี้เนี่ยก็คือดอกฝิ่นชนิดหนึ่งนั่นเองค่ะ ต้นดอกป๊อปปี้บางสปีชีส์เนี่ยเขานำมาใช้ในอุตสาหกรรมยาและอาหารด้วยค่ะ และนอกจากดอกป๊อปปี้ที่จะถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ของทหารผ่านศึกแล้วนะคะ ดอกป๊อปปี้ก็ยังใช้เป็นสัญลักษณ์อีกมากมาย อย่างเช่น ความสงบ ความหลับไหล ความตาย และในเทพนิยายของกรีกและโรมันโบราณ ดอกป๊อปปี้ก็นำมาถูกใช้เป็นสิ่งบูชาสำหรับผู้วายชนม์ค่ะ
อากาศก็ดีนะคะ แม้ว่าแดดจะแรงแต่ว่าอุณหภูมิเนี่ยก็ยังเย็นนะ แล้วก็เอ่อเย็นสบายค่ะ ภาพนี้ก็จะเป็นภาพจบคลิปของคลิปเที่ยวเที่ยวชมดอกไม้คลิปนี้นะคะ โอ้ โอ้
และนี่ก็คือเป็นร้านขายน้ำแข็งใส ใสแบบ อื้อหือ น้ำแข็งแบบใสให้เห็นกันเป็นก้อนๆเลยนะคะ แล้วก็มีท็อปปิ้งเยอะมากเลย เป็นแบบผลไม้นานาชนิด ซึ่งเป็นสไตล์แบบเม็กซิกันค่ะ
โอ้ ไม่เหมือนร้านขายน้ำแข็งใสบ้านเราเลยอ่ะ โอ้ มีมะพร้าว อุ้ยมีแตงกวา มีแตงโม มีสับปะรด Salvadorian food นะ เป็นอาหารของเอลซัลวาดอร์ ไม่แน่ใจขายอะไรให้ <laughs> โอเคค่ะ เป็นอันว่าจบทริปการดูดอกไม้ในช่วงฤดู ใบไม้ผลิต้นฤดูร้อนนะคะ คือเขาจอดรถกันแบบริมถนนเลยนะ ซึ่งก็โอเคนะ มีที่จอดรถเยอะแล้วก็ <laughs> ที่สำคัญคือไม่ต้องเสียค่าที่จอดรถ <laughs> พอไปเที่ยวที่แต่ละที่ที่นี่นะ ค่าที่จอดรถเนี่ยแพงมากเหมือนกัน แต่เวลามาแบบภูเขามาอะไรอย่างเงี้ย เออ ส่วนใหญ่มันก็จะไม่มีค่าที่จอดรถเนาะ ก็โอเคค่ะ กำลังดูอยู่ว่า รถเราอยู่ไหน หาไม่เจออ่ะ เฮ้ย หรือว่าเลยมาแล้วก็ไม่รู้อ่ะ เออ รถเราอยู่ไหนก็ไม่รู้ เออ ไม่แน่ใจ เดี๋ยวเดินไปอีกหน่อย อ๋อ อ่า เจอแล้วนะคะ
หวังว่าทุกคนคงสนุกกับคลิปนี้นะคะ แล้วก็สดใสซาบซ่าเหมือนสีของดอกป๊อปปี้ค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ